เอาละครับกราบสวัสดีทุกทุยเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุย เอาละครับ <laughs> ลิ้นมันพันนะทุกคนผมขออภัยครับเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม SaLoN นะ อยู่ในเกม Yulgang เกมที่เรารัก และเกมที่รักเราแต่ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเฮ้ย รู้อายุกันเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเคครับทุกคน วันนี้นะ มันเป็นวันที่แบบว่า วันที่รอคอยครับทุกคน วันที่ผมจะมาวอครับทุกคนเพราะว่า ความดีผมมัน หนึ่งจุดห้า แล้วแหละแต่ที่จริงมัน หนึ่งจุดห้า มาตั้งนานแล้วแหละเออแต่ผม <laughs> แต่มันคือก่อนหน้านี้มันเป็นเอ่อบัฟตี้ใช่ไหมบัฟตี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แล้วมันมีบั๊กใช่ป่ะ เออผมก็เลยไม่อยากมา มาวอตอนนั้นนะครับก็เลยเก็บเวลไปก็ก็แล้วกัน ตอนนี้เราพร้อมแล้วทุกคน ดี หนึ่งจุดห้า แล้ว แล้วของที่ผมจะกด ผมก็เตรียมมาแบบ บึ้มบึ้ม บึ้มบั้มซัมเบะอ่ะ บึ้มบั้มอ่ะบึ้มบั้มเออ ไปอันดับแรกผมใส่นกแล้วใช่ป่ะ เอออันดับที่สองอ่ะ ผมจะเปิดดี หนึ่งจุดห้า นะครับทุกคน มันนั่นไหนแล้วอ่ะจอมมารโลกันไหมเออใช่จัดไปนี่ โอ้โห หล่อเฟี้ยว หล่อแบบ หล่อ หล่อแบบผู้หญิงน้ำเดินน่ะ หล่อแบบนั้นน่ะเออ หล่อไหมทุกคนดูดิดูความแบบว่า ความอลังอลังกลาอลังการ เฮ้ย หล่อเหลือเกิน นี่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 นะท่าน SaLoN ได้รับฉายาจอมมารโลกัน G ตอนนี้สเตตผมก็ประมาณนี้นะ ฮะ เออแล้วผมกดอะไรต่อดีวะอ๋อ ไอ้นี่เลยกำลังล้นกำลังล้นนี่สิบห้าวันจัดไปอืม กำลังล้นเสร็จแล้วอ่าหม้อ พี เค จัดไปหม้อ พี เค เออ มีอะไรอีกวะ เออสร้อย สร้อยนี้สร้อยกิจกรรมนะเนี่ยแต่ผมเอามาใส่ <laughs> ไม่อยากเปลืองตังค์ไปซื้ออ่ะใส่ไปดิใส่ไปก่อนอันนี้มาไว้ในนี้ก่อนเออ แล้วก็คุม ผมจะซูมเข้าซูมออกเพื่อนี่ใส่คุมนี้ไปก่อนอืมตอนนี้ก็ โหดแล้วอ่ะตอนเนี้ย โหดแบบ โหดหัวตายควายล้มอ่ะตอนเนี้ยเออ มีอะไรอีกวะ เรากดกันแค่นี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า รอ รอเข้าวอก่อน ตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบ สิบกว่านาทีนะ เดี๋ยวผมมานะทุกคน มาทุกคน เราได้ตี้แล้วทุกคน เมื่อวานเอ่อตอนที่ผมอัดอัดอัดคลิปตอนแรกอะ แม่ง <laughs> แม่งไม่มีตี้ ผมก็เลยแบบผมเลยออกจากวอลไปเลยรอบนี้มีแล้ว เนี่ยเขาบอกว่ารอบนี้ว่างพอดี ถ้าว่างมาที่กับผมได้ตลอดโอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับคุณเอ่อ คุณสวยขยี้ใจคนไหนนะอ่าคนหมัดหมัดคนนี้นะ อ่า ขอบคุณนะครับคุณสวยขยี้ใจ นี่นี่คนนี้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 นี่ อือหือสวยขยี้ใจ ขอบคุณนะครับ รอบนี้ผมได้วอลแบบว่า จัดเต็มสักทีนะครับทุกคน พอมันไม่มีตี้เนี่ยคือถ้ามันไม่มีตี้อ่ะมันจะมันจะคลั่งยากแล้วก็มันไม่มี buff เอ่อ buff ที่หมอ heal แล้วมันจะได้พลังป้องกันอ่ะ buff ที่มันเป็นดอกไม้เขียวๆอ่ะ <coughs> มา ทุกคน อีกสองนาทีผมกดอะไร กดไปก่อนก็แล้วกันครับกดอันนี้ก่อน กดหญ้าฟ้าไปหนึ่งทีใช่ไหม กดหญ้าเขียวไปหนึ่งทีนี่ หญ้าเขียวไป ใส่สร้อย อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอา เอานี่ออกก่อนผมเอานี่มาใส่ดีกว่า อ่ะโอเค แก้พิษไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ <coughs> อะไรต่อดีวะ เดี๋ยวรอเหลือหนึ่งนาทีก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยกดอ่ะกำจัดไปก่อนหนึ่งที ตอนนี้ กำจัดกดไปแล้วจัดกดแล้วใช่ไหม กดแล้วแหละเออเนี่ยขึ้นมาแล้ว โอเค อันนี้ skill ไหนวะ skill เดี่ยวก็ อ่า skill เดี่ยวโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะเหลือหนึ่งนาทีแล้วทุกคน ผมกด ไว้ช็อคอ่าไว้ช็อคกดไปแล้วกำจัดอะไรกดแล้วเนาะ เออ รักนานๆเอ่อหญ้าบาดาบกสี่ เอ่อแล้วก็ เอ่อปานสามนะปานสามใช่ไหม อมยิ้มนี่มันยี่สิบนาทีเอากดอมยิ้มก่อนดีกว่าครับทุกคนปุ๊บ อมยิ้มกดแล้วแล้วก็ เอ่อ อันนี้สิบนาทีโอเค อันนี้สามสิบนาทีนะ ผมกดเลยดีกว่า ปราณบวกหนึ่ง เอ่อเลือดสามร้อย โจมตี โจมตีห้าเปอร์เซ็นต์ป้องกันห้าเปอร์เซ็นต์อ่ากดครบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมกดอันนี้ด้วย ยา ยาหนึ่งร้อย ยาห้าสิบ อ่าแล้วก็ ยาห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทำไมเลือดผมมันแค่นี้วะ <laughs> เออนี่ขนาดคลั่งแล้วนะเนี่ย
กูได้เกิดละกูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดังเฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห ใครใครสกัดดาวรุ่งเฮ้ยเขาเห็นหน้าหน่อยดิใครวะใครคือเจ้าของตีน
โบกไปดีโบก มาดิ โบกไปดิโอ้ยสามหมื่นโอ้ยทำไมเลือดผมแค่นี้อ่ะ ทำไมโอ้ยสี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้วทุกคนสี่หมื่นแล้ว ทำไมมันแค่นี้เอกวะเนี่ย ไปทุกคน let's go โอ้โห ฟ้าทั้งจอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเรามาดิมา มาดิ อาคีอสูรสองหมื่น เออ โธ่ เฮ้ยเลือดผมถึงสี่หมื่นว่ะทุกคน <laughs> เฮีย ผมใส่อะไรครบหรือเปล่าวะเนี่ย ครบเนาะไปทุกคน โอ้ยดาบอย่าไปตีมันกวางมา มาดิ โบกไปดิโอ้ยทำไมไม่ตายวะเนี่ย โบกไปดิสี่หมื่นกว่า มาดิ มาดิอุ้ย ผมน่าจะไม่ได้กดไอ้นั่นนะเมื่อกี้ อ่าอะไรวะ แก้พิษ โอ้ยข้างจะหมดแล้วข้างจะหมดแล้ว ฐานที่มั่นดีกว่าทุกคน มาดิ โบก อะไรเล่าทวนมาทำอะไรแถวนี้อุ้ยโดนแช่ เฮ้ย โบกไป โบก โบก โอ้เบาเหลือเกิน มาดิ มา โอ้ยธนูเออสามหมื่น คลั่งผมหมดแล้วยังวะโอ้ยใกล้จะหมดแล้วทุกคน คลั่งใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ยสวมไว้นั่นแหละ อันนี้ออกนี้มาไว้นี้ โอเค นะกดใกล้ๆหน่อย เฮ้ยกลับกลับบ้านทุกคนกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยนินจาอะไร อะไรเล่าพินโอ้โห คือทุกคนทุกคนต้องเข้าใจนะว่า ดาบมันเก่งแต่ผมอากาก <laughs> ฐานที่มั่น โอ้ย โหตายไปแล้วโหดาบนั้นให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยแล้วหมอเราอยู่ไหนวะเนี่ย หมอจ๋า หมอเรามันยุ่งกับหมอเรานะ อุ้ย แล้วมันไม่ไม่ปั๊มยาวะ ไว้นี่ดิ ผมก็กดแล้วนะ <coughs> เฮ้ยฐานที่มั่นมาดิ มา มาดินินจา นินจาโอ้ย โอ้ยผมไม่ได้วอนานอ่ะผมกดไม่ทันน่ะมันตื่นเต้นน่ะทุกคน เออคลั่งก็หมดแล้วด้วย หมอเราอยู่ไหนวะเนี่ยฐานที่มั่น หมออยู่ไหนวะ อุ้ย โอ้ยอย่าทำอะไรหมอเรา
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
โดนอะไรวะเนี่ย ฐานที่มั่นเราไปหาหมอก่อนครับทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะมาดิ มาดิ อุ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ยนี่ดาบนะเว้ยเฮ้ย เฮีย ฐานที่มั่น เฮ้ยแล้ว มา อุ้ยอะไรเรา อุ้ยอุ้ยเออโอ้ตีหมื่นเดียว อะไรวะเนี่ยเออ ผมว่านะทุกคน ผมว่าผมน่าจะได้แบบว่า น่าจะได้ทำไอ้นั่นแล้วแหละ น่าจะได้ทำดาบเอ่ออะไรวะ ดาบเวลสองดีป่ะ แม่งเอ้ย โอ้โหฟ้า ฟ้าเต็มประดาษ มาดิ มาดิ เออ ผมไม่ได้ข้างแล้วอะ ผมจะหาข้างได้ที่ไหนวะเนี่ย ฐานที่มั่น อะไรแล้วมาทำอะไรแถวนี้ฮะ มาทำอะไรแถวนี้ มา โบกโอ้โหหมื่นแปด เบาเหลือเกิน เฮ้ยหมอหมอ หมอผมปะวะเออเออเออหมอหมอหมอ มามามาหมอ แอบแอบแอบ อย่าไปข้างหมอทุกคน <coughs> เฮ้ยเมื่อไหร่จะข้างวะเนี่ยผมน่าจะซื้อไอ้ที่เล่นข้างมาดีกว่าที่จริงอ่ะ เฮ้ยจะข้างแล้ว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 เฮ้ยข้างแล้ว มา พร้อมแล้วทุกคน โอ้ยดาบอย่าไปสู้กับมันเลยครับดาบ ไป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  โอ้ยพี่มาอะไรมาอะไรเรา เออโอ้สะท้อนไปแล้วหนึ่งทีมาดิมาดิ มาดิอือหือสองตัวตายไปดิเออโถ่เอ้ย มันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดา มาผมข้างแล้วมันไม่ธรรมดานะครับทุกคน เอ่อฐานที่มั่นดีกว่าครับ <laughs> อย่าไปซ่าในดงเฮ้ยมาแล้วมาดิ มาดิ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย อะไรเล่าเออ ตายไปดิตายไปดิมึงตายไปดิ มาเหลือตั้งหลายนาที ผมคงได้ฟันอีกหลายตัว อะไรแล้วมาดิเพียน โบกไปดิโอ้โหเท่าไหร่วะน่ะ มานินจานินจาอือหือโบกไว้ก่อนมาดิฮันฮันกวางเหรอสามหมื่นสี่หายหายไปครับหายไปแล้วอะไรวิ่งเข้าบ้าน อะไรวิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้านทำไม วิ่งเข้าบ้านทำไมฮะ อยู่ไหนอือหือทวน มาควงสว่านอะไรแถวนี้อุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโบกเจ็ดพัน โบกเจ็ดพันอะไรวะเนี่ยโอ้มือสองหมื่นสี่ โอ้โห กว่าจะตายไหมเนี่ยมันจะตายไหมเนี่ย มาช่วยรุมมันหน่อยเอามันมารุมผมนี่หว่า อืมไอ้ทวนเอ้ย เฮ้ยพินดีกว่าทุกคนพินดีกว่า อย่าไปสู้เลยไงทวนทวนเวลามันข้างมันโหด เออสามหมื่นแปดอะไรแล้วอือหือสามหมื่นหนึ่ง เฮ้ยหันกวางหันกวางมาหันกวางโอ้โห ตายไปซะแล้ว เอ่อ อุ้ยผมโอ้ยผมคิวสิบห้า เหลือเชื่อผมคิวได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยข้างจะหมดข้างจะหมดแล้วทุกคนข้างจะหมดแล้วข้างจะหมดแล้วอะไรเล่ากันกวาง รู้นะรู้นะมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดู แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยสนุกว่ะทุกคน ต้องให้มันข้างก่อนนะทุกคนนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาดิ เฮ้ย เอออย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา คนจะเกิดคนจะเกิด มาแล้วมาแล้วคลั่งแล้ว คลั่งแล้วครับผมคลั่งแล้วครับ ผมคลั่งแล้วครับ ผมคลั่งแล้วครับอย่ากลัวครับฮันกวางมาดิอือสองหมื่นเจ็ดไม่ตายนี่หว่า ผมคลั่งแล้วครับ โอ้โหฟ้าทั้งจอทุกคนดูดิฐานที่มั่นดีกว่าครับเราอย่าไปซ่าครับ อะไรฮันกวางฮันกวางตัวนี้อีกแล้วเหรอฮะมาดิมาดิอืมตายไอ้ทวน อืม ผมโดนอะไรวะเนี่ย ผมดูไม่ทันน่ะ คนที่แบบว่าไปวอออกออกออกช่อง วาย จี จี นี่คือเขากดกันทันยังไงวะเนี่ยโคตรเก่งเลย มาครับทุกคน โอ้ยพิน ไม่กลัวหรอกพินโอ้โหอือหือโอ้ทวนดีกว่าครับทุกคน โอ้โหโดนลุมอือหือรุมโทรม อะไรผมหมดบ้างเนี่ยอ๋อ ไอ้อมยิ้มป่ะวะ อมยิ้มยังอยู่นี่ว่ะอะไรหมดวะ อ๋อนี่ นะฐานที่มั่นครับทุกคน มาดิสามหมื่นหนึ่ง หายครับหายครับพิน โอ้ยดาบอย่าไปสู้เลยครับดาบ โอ้ยมาดินินนินจาเหรอ นินจาเหรอสองหมื่นแปดนินจาอืมตายโดนเสียบห้าหมื่น อืม เฮ้ย ฐานที่มั่นไปอีกรอบ ดาบอีกแล้ว ทวนมาทวน มาเลยโอ้โห ผมจะเอาอะไรไปสู้อืมตุ้มตับตุ้มตับ เอ้ย ศัตรูมา หันกวาง มาดิหันกวางอันหันกวางอ่ะโอ้ย เออทุกคน คลั่งจะหมดอีกแล้ว <laughs> ไปทุกคน กลับฐานทุกคนกลับฐานเฮ้ยเฮ้ยหมอเราปะไม่ใช่นี่หว่า ฐานที่มั่นโอ้โหพี่ พี่มาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยพี่ โอ้พี่ โอ้ยเขามีมังกรในไอ้มังกรที่มีแสงแล้วอ่ะ เราอย่าไปทำตามเขาเลยครับ เรา เราเงินไม่ถึง เฮ้ยอย่ามาดีพี่ดาบเฮ้ยอย่าอย่ามาดีอย่ามา อย่ามา เฮ้ย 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 เฮ้ยมามามาทุกคนลุมลุมดาบลุมดาบทุกคนลุมดาบ ลุมดาบ โบกไปดิสี่หมื่น หันกวางเหรอหันกวางเหรอฮะ โดนอะไรวะเนี่ย ผมยังไม่ข้างเลยอ่ะฐานที่มั่น หันกวางกวางตัวนี้กวางตัวนี้ ยืนนิ่งๆโอ้มันมันตายไปแล้วนี่หว่า รอครับทุกคน รอคลั่งครับทุกคนรอคลั่ง เฮ้ย รอคลั่งเฮ้ยผินนี่มันซ่าเหลือเกินมาดิมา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  โดตายไปซะแล้วเฮ้ยยันกวางยันกวางยันกวาง โอ้โหตายไปซะก่อน โอ้ยผมจะคลั่งแล้วผม ผมจะคลั่งแล้วจะคลั่งแล้วทุกคน คลั่งแล้วกดใส่เกียร์ มา โอ้โหดาบ โบก โดนอะไรวะน่ะ โดนธนูยิงตายไม่ก็ผมสะท้อนตายนะ เฮ้ยมาอีกได้ไหมอ่ะ ไม่กล้าออกไปอ่ะกลัวตาย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิ มาตูม โบก โบก เออ หาที่มั่นก่อนครับทุกคน อะไรน้องพินมาทำไมมาทำไมแถวนี้ มาทำไมแถวนี้ มาทำไมแถวนี้สามหมื่นอืมนินจาเขาตาย นินจาเขาตายโดนสะท้อนตายไปอืมธรรมดาธรรมดา เท่าไหร่แล้ววะ อุ้ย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  อย่าไปสู้เลยก็กับดาบนี่นี่นี่ตัวนี้ดีกว่า โบกไปดิ โบก โบก เฮ้ยพิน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 โอ้ยคลิกไม่โดนขอโทษครับทุกคน โอ้ยจบแล้วเหรออะไรวะ โอ้โห ผมฆ่าได้ไปนิดเดียวเองอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ตั้งแต่กดดูรอบแรกเนี่ยขึ้นมากี่คิววะเนี่ย โอ้ โถ่เอ้ย ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับดาบผม กด กดเอ่อกดสุดเท่าที่จะกดได้แล้ว ได้เท่านี้แหละครับทุกคน <laughs> เออ <coughs> สงสัยต้องแน่นแล้วอ่ะทุกคนผมว่านะต้องแบบว่า ต้องเวลสองแล้วอ่ะทุกคนจริงๆ เดี๋ยวผมถามมา ถามอะไรดีวะ ดีได้เท่าไหร่ โอกาส เดี๋ยวผมลองถามหัวตี้ผมดูนะว่า <coughs> ผมใส่เว็บสองได้ไหม <laughs> เชี่ยตีไก่ไม่ตายเลย โคตรกากเลยผมเนี่ย ผมลืมกดอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ยนะ จะกดหมดแล้วนะ เออครับทุกคนช่างมันเถอะทุกคน เอาละครับทุกคน ถึงจะ เป็นการวอลครั้งแรกของดาวของผม และผมก็ทำมันได้เอ่อไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า ตัวผมมัน มันไม่ใช่บวกสิบสามไง มันเป็นบวกสิบสองอ่ะ แต่คืออาวุธอ่ะมันก็แรงได้เท่านั้นแหละ เพราะว่า มันตันที่สิบห้าใช่ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่แหละครับ มันตันที่สิบห้าแต่ชุดเนี่ย มันได้แค่บวกสิบสี่ไง เพราะถ้าผมบวก บวกสิบสามอ่ะ ผมผมไม่ทำอะไรแบบนั้นอ่ะ เพราะว่า <laughs> เออ มันต้องมันอยู่ตรงนี้ด้วยแหละนะ ตรงเอ่อ อะไรวะ ไอ้คุมสำนัก ถ้าใส่คุมสำนักเวลเวลเจ็ดใช่ป่ะ มันจะได้ค่า พี เค เพิ่มอีกแหละเนาะ เออ ผมอยู่สำนักล่ำซ้ำนี่แหละ สำนักเวลหกเนี่ยดีละ เอาละครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผมต้องลาแล้วแหละวันนี้ สำหรับวันนี้ทุกคน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ
Já cantei barabará, já cantei berê berê, já cantei o tchu-tchá-tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá-tchá-tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Esse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar.